ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของกัน GUNTAPAT อีกแล้ว หลังจากที่เราห่างหายไปนานไม่ได้ลงคลิป วันนี้เราก็เลยจะมาลงคลิปตามเดิมแล้ว ใครเคยเจอปัญหาเดียวกันกับเราบ้างก็คือเวลาที่เราถ่าย ig story ตอนที่เราถ่ายรูปออกมานั้น สีมันก็จะซีดหรือว่าจืดมันจะไม่สดเหมือนตอนที่เรายกขึ้นมาในตอนแรก หรือว่าตอนที่เราถ่ายคลิปวิดีโอ คลิปนี้เราก็เลยจะมาสอนวิธีถ่ายรูปใน ig story ยังไงให้ออกมาสีสดสวยเหมือนตอนที่เราถ่ายคลิปวิดีโอ จะมีวิธีทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมกันเลยไปเลย เราจะเห็นได้ว่าบางฟิลเตอร์ใน ig story นั้นเมื่อเราถ่ายรูปออกมาแล้ว สีมันก็จะ drop ลงนิดนึงมันจะไม่สดและสวยเหมือนตอนที่เราถ่ายคลิปวิดีโอใน ig story นะ ดังนั้นวิธีง่ายๆเลยที่เราจะทำให้รูปภาพที่เราถ่ายมาจาก ig story นั้น สีสวยและสดเหมือนตอนที่เราถ่ายคลิปใน ig story นั้น เราก็แค่ถ่ายคลิปวิดีโอใน ig story แล้วเราก็บันทึกลงมาในเครื่องของเรา แล้วเราก็มาทำการจับภาพหน้าจอหรือว่า capture หน้าจอเอาก็ได้นะ แค่นี้เราก็จะได้รูปภาพจากฟิลเตอร์ ig story ที่มีสีสวยสดเหมือนตอนที่เราถ่ายคลิปใน ig story แล้ว ลองนำไปทำกันดูนะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุแต่ว่าเราก็สามารถใช้ฟิลเตอร์ใน ig story ถ่ายรูปออกมาให้สวยได้เหมือนกันนะ ทุกคนลองนำวิธีนี้ไปทำกันดูได้นะและถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และถ้าไม่อยากพลาดคลิปอัปเดตใหม่ๆจากทางช่องของเราอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย